ค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูแปลงที่ดินหน้าแปลงชิดติดถนนดำถนนลาดยางคลอง 22 องครักษ์แปลงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินดีงามมาก เนื่องจากว่าหน้าแปลงติดถนนดำคือติดถนนลาดยางแบบนี้ ส่วนหลังแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะหลังแปลงก็มีคูคลองลำรางส่งน้ำมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปี พิกัดนี้คือแปลงที่ดินคลอง 22 องครักษ์ค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินชุดนี้เราเปิดกันขายด้วยกันทั้งหมด 20 แปลง แต่ณตอนนี้ที่จอมเข้ามาอัปเดตนี่มีเพียงแปลงสุดท้ายคือแปลง P18 แปลงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้มีเพียงแปลง P18 แปลงสุดท้ายแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลง P18 ขนาด 400 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาท เป็นแปลงสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้คุณลูกค้าซื้อเก็บไว้ค่ะคุณลูกค้าต้องเรียกว่าดีงามมาก เนื่องจากว่าคุณลูกค้าสามารถทำเป็นบ้านพักในยามเกษียณทำเป็นบ้านสวนได้ แล้วก็ทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัย แล้วก็ในอนาคตคุณลูกค้าสามารถเปิดหน้าร้าน เปิดหน้าบ้านทำเป็นร้านค้าได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนื่องจากว่าหน้าแปลงชิดติดถนนดำคือถนนลาดยางแบบนี้ค่ะคุณลูกค้า แปลงสุดท้าย P18 400 ตารางวา 1,200,000 บาท คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ของเราเมื่อคุณลูกค้าสดโฉนดพร้อมโอน กรณีผ่อนก็คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ 3-5 ปีดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้วางดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 50,000 บาท กรณีผ่อนยืดหยุ่นเจรจาได้นะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้เมื่อคุณลูกค้าซื้อเก็บไว้ ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินมีมูลค่ามากค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนื่องจากว่าที่ดินชุดนี้อยู่ใกล้แปลงนาสวนพระองค์องค์พระเทพ แล้วก็ใกล้มูลนิธิชัยพัฒนาคือมูลนิธิหม่อมหลวงบัวค่ะคุณลูกค้าค่ะ อีกไม่นานในอนาคตอันใกล้นี้ที่ดินตรงนี้ต้องเรียกว่าจะยิ่งทวีมูลค่า เนื่องจากว่าอยู่ในพิกัดใกล้การก่อสร้าง มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินของเราไม่ถึง 2 กิโลค่ะคุณลูกค้านะคะ ต้องเรียกว่าที่ดินชุดนี้ในอนาคตจะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาก แปลงสุดท้ายแปลง P18 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ หน้าแปลงชิดติดถนนดำด้านหลังมีลำรางคูคลองส่งน้ำซื้อไว้ทำบ้าน ซื้อไว้เป็นหน้าร้านได้ในอนาคตนะคะคุณลูกค้าค่ะ อยู่อาศัยได้ค้าขายได้ค่ะที่ดินชุดนี้ของ 22 องครักษ์ 400 ตารางวา ราคา 1,200,000 บาทสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินค่ะคุณลูกค้า 062-157-4449 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ